สวัสดีพี่น้องครับผม ครับอยู่กับนายเท่จักรกลเกษตรนะครับผม วันนี้มีภารกิจ หรือว่างานเข้าครับพี่น้องวันนี้ หลังจากที่พายุ ซัดกระหน่ำมาครับมาหลายวัน ฝนก็เพิ่งหยุดตก นี่ครับ ภาพที่เห็นตรงหน้าท่านก็เรียบร้อยครับผมโรงเห็ดฟาง <laughs> โรงเห็ดเฟืองกันไม่มีเสียง ไปแล้วครับหลังคา ถ้าจะปล่อยไว้อีกนี่ มีสิทธิ์ล้มแล้วครับเริ่มซีแล้ว โอ้ งานเข้าพี่น้อง ต้นยางคน ผมก็มายืนเบิ่งข้าวหนึ่งแล้วครับวางแผนไว้ว่าสิเอารถมาดึงมันสิไปไงบ่นะครับ ว่าจะเอาสลิงมาผูกใส่ นี่ครับกิ่งง่านี่นะครับ ผูกใส่ง่านี่ไปดึงขึ้นมาครับยี่ขึ้นเลยบ่ที่แรกก็ว่าสีดาฝนพี่น้อง คือส่งสีบัวตกดอกแต่ว่าดินก็ยังซุ่มอยู่ แต่ว่าต้นนี้คือสีหนากักครับ มันสีแปรตันบ่พี่น้องหรือว่าเป็นตันกว่าแล้วรวมทั้งใบ ครับ นี่นักน้ำใบนะครับถึงๆข้างบนครับ โอ้เอาบุอยู่แล้วครับหัก ขี้ไหลแต่ว่า ฝนตกต่อเนื่องครับหลายวัน เดี๋ยวเอาล่องเอา36มาดึงเบิ่งครับพี่น้องน้องตัวยุ่ง ถ้าน้องตัวยุ่งดึงบ่ขึ้นก็เดี๋ยวสิลองเอา ตัวเกี่ยวครับมาดึงบัดนี้เดี๋ยวมา ลองทดสอบพลังเบิ่งครับ เพราะว่าเราบ่มีรถแมคโคร เอาก็รถไถครับกับคันบ่ขึ้นก็รถเกี่ยวมาลองเบิ่ง คันบ่คือแล้วก็ ตัดแล้วพี่น้อง <laughs> รถเกี่ยวมี2คันครับเดี๋ยวมาลองดึงเบิ่ง คันหนึ่งบ่ขึ้นก็สิต้องใส่2คันล่ะครับ โซโล่สม มาเบิ่งกันพี่น้องวันสิตีงบ่ ตัดต่อ
มันคือสั่นแท้ล่ะนี่อันหนึงนี่
ทำเป็นแบบ เดี๋ยวเอารถไถมาลองดึงค่ะวายที่ มาดูกันนะรถเล็กๆต้นยางใหญ่ๆ
ว่า
จะไปไหม
ยืนอยู่นี่ข่าวล่นใส่หัวนี่ ดึง ไปเวลาเบิ่งรถเพิ่น เบิ่งต้นยางอยู่ซื่อๆอยู่
ได้ก็ได้ หาแม่ รถมันเบาป่ะ เอารถเกี่ยวมาหลัง เกี่ยวมาหลัก
รถไถน้อยกับต้นยางใหญ่
เสียมาต้องใช้ก่อน
ยังก็
เสียมาต้องใช้ก่อน
บ่ฮู้แล้วล่ะ
เกี่ยวบ่ได้ใส่แห้งเลย เกี่ยวบ่ได้ออกแห้งเลยนะ อย่าไปหลบมาหารถไถ
เอาออกก่อนที่ล่ะ
อ๋อ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จ สิ้นภารกิจครับ โอ้เอา36ดึงบ่ติงเลยพี่น้อง มันบ่ได้ใส่หางไว้จากเกินผมเอาทั้งหน้าดึงนำ แค่ลองเบิ่งซื่อๆดอกครับแต่ว่าตามจริงกะ อัน ว่าสิเอารถเกี่ยวแล้วครับเดี๋ยว <laughs> คิดไว้แล้วครับว่ารถไถมันสิบ่ไปครับคันบ่แม่นรถฟอร์ด น้ำหนักเบาครับพี่น้องค้ำไปเรียบร้อย ทำเรียบร้อยครับแต่ว่ามืออื่นสีมามัดอีกครับผม สีเพิ่มใหม่อีกจักลักหนึ่งสียังไง เพื่อความปลอดภัย โอ้มุนเลยครับหลังคา เหตุผลที่ไม่เอาออกก็คือ <laughs> น้ำยางมันเยอะครับตัวนี้ แต่ว่าดึงกลับคืนแล้วจักสียังหรือบ่ครับพี่น้อง หักขาดเลย แต่บ่เป็นหยังครับคันบ่มีน้ำยางเขาก็จัดการออกไปเลยครับ มันก็ขยายครับปิดมองจอดรถเลยก็ได้ <laughs> ลงเห็ดฟางเก่าครับตัวนี้ทำลงเห็ดฟางมุนเพื่อแล้วครับ ลงเห็ดฟาง ตาเสียง เอาน้องนางไอครับนี่น้องนางไอ ส่วนไหนคำพานเอาก็อยู่บุญครับบ่มีแบต เลยบ่เอามาครับ เอาคันใหม่แล้วครับพี่น้องดึงโอ้น้ำหนักดีครับ ใส่เกียร์โลเกียร์ L ครับดึง ไม่ได้เร่งเครื่อง บ่ได้ดันก้นต้นเลยพี่น้องไหลไปซื่อๆครับ กำลังโคตรดีเลย ตามจริงผมก็บ่อยากเอามาดึงดอกมันหยาดมันแผ่เฟือง แต่ว่ากำลังโคตรดีแล้วครับพี่น้องน้ำหนักมันได้ รถมันใหญ่ครับน้ำหนัก4 ตันก็ธรรมดาครับ ดึงไง น้องตัวยุงกระเด็นกระดอนเลยครับพี่น้อง <laughs> บ่ติง นี่ครับต้นหนึ่งนี่ใกล้แล้วนะน่าต้นนะครับ เดี๋ยวก็มันจะมาโค้มสักวันครับผมอาจจะโค้มแล้ว ยังได้บุไก่เฮือนนี่ต้นหนึ่งครับเนี่ย ลกไก่ เหล่าไก่ครับพี่น้อง เอาเจอกันทีมหน้าครับผม ทำความสะอาดบ้านเรือนครับจัดทรงหน่อย หลังพายุเข้า ต่อกันไหมครับผม นางไงก็ไม่ได้ทำอะไรครับแต่ว่าปีนี้จะต่อเกลียวอยู่ ยังไม่มีเวลาครับ เป็นเกลียวเดิม พันบ้างไม่พันบ้างครับไม่ค่อยพันเท่าไหร่แต่ก็พันอยู่ครับเดี๋ยวต้องต่อแล้ว ทำเป็นเกลียวดัน สโลน้ำมันดำหมดเลย มันเป็นดำๆเนี่ยอีกหน่อย อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม